นี่ฮะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับไม่เล็กนะใหญ่อยู่นะครับกล้องมองถอยหลังนะครับทุกอย่างมีให้ครบ 1.5G ปี 2020 เลขไมล์ 80,000 โล TOYOTA AVANZA 1.5G ปี 2020 เลขไมล์ 80,000 โลราคาอยู่ที่ 419,000 ฮะรถเพิ่งเดินทางเข้ามาจอดฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500Cc ครับตัวนี้ครับมาฮะไปดูห้องเครื่องครับนี่คือสภาพห้องเครื่องเดิมๆโครงสร้างบอดี้ตัวถังน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีถอดครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมทุกอย่างฮะมาดูครับแผ่นเพจเดิมๆนะครับห้องเครื่องเดิมๆโครงสร้างบอดี้ตัวถังสีเดิมทุกชิ้นทั้งคันฮะรับประกันไฟหน้าครับเป็น LED ฮะนี่ครับสปอตไลท์ตัดหมอกมีให้ครบครับล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบเลยฮะไฟเลี้ยวนะครับ LED ที่กระจกมองข้างมีให้นะครับชุดแต่งด้านข้างครับมีชุดแต่งสเกิร์ตนะฮะมาไปดูครับ ภายในฮะเบาะกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานครับพวงมาลัยมัลตินะฮะเลขไมล์ 86,000 ไปดูที่จอคอนโซลครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับกุญแจรีโมทกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบครับมาต่อที่เบาะแถวกลางครับนี่ฮะสภาพภายในกว้างนะครับไม่เล็กนะฮะแอร์ราวหลังคาครับมีให้ครบเลยฮะมาต่อที่ด้านท้ายครับสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่3นะครับมีให้เปิดท้ายขึ้นมาดูเบาะแถว3ครับนี่ฮะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับไม่เล็กนะใหญ่อยู่นะครับกล้องมองถอยหลังนะครับทุกอย่างมีให้ครบ 1.5G ปี 2020 เลขไมล์ 80,000 โล 419,000 Panda Speed ศรีนครินทร์